ในข้อสามครับจงหาจำนวนนับที่น้อยที่สุด นะเราดูแค่ตรงนี้เรายังบอกไม่ได้นะว่าจะเป็นครนหรือหรมนะอ่านการทำหน้าที่ต่อไปนะครับ ที่นำเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไปหารครับ เลขพวกนี้นำหน้าคำว่าไปหาร นะ เลขที่ตามหลังคำว่าหาร มันคือพวกตัวตั้ง แต่เลขพวกนี้ไม่ได้นำไม่ได้ไม่ได้ตามหลังคำว่าหารมันเป็นนำหน้าคำว่าหารนะครับ ดังนั้นเลขพวกนี้เป็นตัวหารนะครับ แสดงว่าเจ้าจำนวนนับน้อยสุดก็คือตัวตั้งที่น้อยที่สุด เวลาหาตัวตั้งก็ใช้ครน ข้อนี้เขาต้องการให้เหลือเศษห้าด้วยไม่ได้ต้องการให้มันลงตัวนะครับครนจะเป็นตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัวนะครับครนจะเป็นตัวตั้งที่น้อยที่สุดที่ทำให้การหารลงตัว ดังนั้นครนของเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จะเป็นตัวตั้งที่น้อยที่สุดที่ทำให้การหารลงตัวครับ เอาเจ้าพวกนี้ไปหาครนก่อน เดี๋ยวเรื่องเหลือเศษห้าค่อยว่ากันที่หลัง สิบสองหก สิบสองเก้า สิบสองสิบสอง ต่อไปก็แม่สองยังได้นะครับ สามหารไม่ได้ซับลงมา เพราะฉะนั้นครนจึงเท่ากับ สิบสองคูณสามคูณสอง คูณสามคูณสอง เจ็ดสิบสองคูณหก สี่ร้อยสามสิบสอง ดังนั้นจำนวนนับที่เป็นตัวตั้งที่น้อยที่สุดที่ทำให้การหารลงตัวก็เท่ากับครน การหารลงตัวนะครับ ก็เท่ากับครนนะครับ ก็คือสี่ร้อยสามสิบสอง แต่ข้อนี้ต้องการให้การหารเหลือเศษห้าครับก็เพิ่มค่าตัวตั้งเข้าไป นะอย่าให้มันเท่ากับครนให้มันเยอะกว่าครนไปอีก ก็คือเอาครนบวกเศษห้า สี่ร้อยสามสิบสองบวกเศษห้าก็สี่ร้อยสามสิบเจ็ด